คือเคสเนี้ยต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ได้เจอเขาเลย <laughs> ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
เออเออ
แล้วบังเอิญว่าพี่ไปเห็น เหมือนกับ เขาแชร์กันว่าต้องการเลือด ไปบริจาคช่วยเหลือเด็กคนนี้
ค่ะ
พี่ก็ถามว่าแล้วเป็นยังไงเรื่องเป็นยังไงเขาก็เล่าให้ฟังนู่นนี่นั่นพี่ก็สบายใจเพราะวันดีคืนดี
ค่ะ
บอกว่าใหม่บอกว่าพี่ ช่วยลูกหนูด้วยลูกหนูไม่น่าจะไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือน้องตับเลือดออกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออเออเออ
แล้วจำเป็นต้องผ่าตัดแล้วโรงพยาบาลที่นั่นน่ะเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อม
ค่ะ
คือพี่ก็เลยงั้นเดี๋ยวพี่ขอคุยกับหมอหน่อย พี่ก็เลยติดต่อไปที่โรงพยาบาลก็ไปถามที่โรงพยาบาลที่น้องเขาอยู่คือเขาบอกโอ้โหมันอัตราการเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมันสูงมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็เลยจะต้องทำยังไงก็สุดท้ายก็เลย ติดต่อไปที่โรงพยาบาลจุฬาพอดีว่าไปรู้จักคุณหมอเด็กที่นั่นผมก็โทรไปคุยทางโรงพยาบาลทางชลบุรีนี่แหละ
อืม ค่ะ
ว่าให้ช่วยเตรียมรถให้หน่อยอะไรเงี้ยเขา
ย้ายน้อง
อืม
ก็ย้ายทุกอย่างก็ย้ายกลับมาก็ย้าย
อืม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 
สุดท้ายน้องรอด
เออ
แล้วทางคุณแม่เขาก็ขอบคุณมาอะไรเงี้ย
เออ
ก็มันก็เป็นความ ภูมิใจอย่างหนึ่งสบายใจอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ มัน
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะได้อัปเดตอาการของน้องข้าวปั้นไหมคะ
ก็เมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งถามไปบอกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
อืมอืม
รู้สึกตอนนี้ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถ่ายรูปลูกมาให้ดู
อืมอืม เอ
อะไรอย่างเงี้ย
อ ในเมื่อพี่อ่ะไม่เคยเจอเขาแต่เขาอ่ะอยากจะเจอพี่แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่แบบตัวต่อตัว วันนี้คุณจันจิลาและน้องข้าวปั้น มาพบพี่ด้วยตัวเขาเองค่ะ
ไม่ไหว ใครไหวไปก่อนเลย
ขอเรียนเชิญค่ะ โอ้ยิ้มมาเลย ยิ้มมาเลยสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ผมตั้งมาเลย
สวัสดีค่
โอ
สวัสดีสวัสดีน้องหงสวั
ะ
้
สดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ย
แม่ไหวป่ะ
โอ้โหเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เชิญนั่งค่ะ เชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง
เชิญนั่งก่อนนะคะ
แม่เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้เจอคนที่ ขออนุญาตนะเอาจริงๆคือ
ค่ะ
เขาได้ช่วยชีวิตลูกเราเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่มีอะไรอยากบอกเขาคะ
อยากขอบคุณพี่หนุ่มมากๆค่ะที่เหมือนแบบช่วยชีวิตลูกหนู
อืม
ถ้าไม่ได้โรงพยาบาลที่ดีแล้วก็หมอที่ดีอย่าง
อืม
ที่พี่หนุ่มหามาให้ลูกหนูก็คงไม่รอดแล้ว
อืม ในวันนั้นน่ะในวันที่เขาเลือดออกในตับอ่ะ
ค่ะ
แล้ววันนั้นน่ะทำไมเราถึงแบบตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากคุณหนุ่มกรรชัยอ่ะ
พี่หนุ่มเขาให้ความช่วยเหลือตั้งแต่ก่อนที่ลูกหนูจะวิกฤตหนักแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
คือแบบให้ความช่วยเหลือถ้ามีอะไรแย่ก็ติดต่อพี่มาได้เลย
อืมอืม
ให้เบอร์ส่วนตัวแล้วก็ติดต่อมาเองโดยตรงเลยค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็คือหาหมอและโรงพยาบาลที่ดีให้เลยค่ะ
โอ้ย
อืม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 
เดี๋ยวดิขอฟัง
แล้วพอวันนั้นพี่หนุ่มบอกว่ามาเดี๋ยวพี่จะประสานให้
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงอ่ะ
คือวันนั้นน่ะน้องวิกฤตมากค่ะคือต้องย้ายโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นแล้ว
อืม อืมอืม
แล้วพี่หนุ่มเขาก็มาช่วยพอดี
อืม
คือทางตัวน้องเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบเขาจะช่วยลูกยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืมอืมอืม
พี่ช่วยลูกหนูด้วย
เออเออ
ลูกหนู ไม่รอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ซึ่งแบบเราก็เป็นพ่อ
อืมอืม
เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน
เนาะ แล้ววันนี้พี่หนุ่มรู้สึกยังไงอะวันนี้เขามาหาพี่แล้วด้วยที่ลูกเขาวันนี้สดใส กลับมาร่าเริงอีกครั้งนึงอะ พี่รู้สึกไงจ๊ะ
โอ้โหก็ ดีใจ ดีใจเพราะว่า อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราได้เข้ามาทำข่าว แล้วเราใช้โอกาสในทางที่ถูกที่ควร แล้วเราช่วยเหลือชีวิตคนได้ แล้วช่วยได้จริงๆเราดีใจที่เราไม่ได้มองผ่าน เรากำลังพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า จริงๆแล้วสื่อเนี่ย มันไม่ใช่แค่เป็นสื่อกลางแต่มันเป็นคนกลางซึ่งจะประสาน ให้คนคนหนึ่งที่ต้องการให้ลูกตัวเองรอดชีวิต แล้วเราทำได้เราใช้โอกาสที่ถูก
แล้วตอนนี้เป็นยังไงอาการน้อง
อาการน้องเขาดีขึ้นมากแล้วค่ะมีเรื่องระบบย่อยอย่างเดียวค่ะ
เขาโตขึ้นนะคุณจันจิราจะเล่าเรื่องนี้ให้ลูกฟังไง
ต้องเล่าแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวสมมติว่าเปิดทีวีมาแล้วก็เจอพี่หนุ่มกรรชัยอยู่ในทีวีอย่างเงี้ย พี่จันจิราจะบอกลูกไง
เนี่ยนะข้าวปั้นเนี่ยคนที่ช่วยชีวิตหนูถ้าไม่มีพี่เขานะหนูก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้คุณพ่อของน้องก็มาด้วยนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่หนุ่มเหมือนกัน
คุณพ่อสวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับพ่อโอเคนะ
โอเคครับ
คุณพ่อ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ถ้าไม่มีพี่หนุ่มในวันนั้นก็คงไม่มีน้องครับ
โอ้ไม่หรอกครับ
วันนั้นมันเป็นยังไงคุณพ่อเล่าให้ฟังวันนั้นหน่อย
ตอนนั้นแบบหัวใจหล่นไปหมดแล้วครับเพราะหมอบอกว่าเลย 20% ตัวน้องห้ามขยับตัว 20 วันนะครับ ต้องโดนรัดตัวตลอดเวลาครับ ครับแล้วก็ห้ามกินอะไรด้วยครับ
ห้ามกินอีก
ใช่ครับต้องขอขอบคุณมากจริงๆครับ ครับผมขอบคุณจริงๆนะครับพี่หนุ่มครับ
ยินดีครับยินดีครับไม่เป็นไรครับ
คุณจันจิรา